สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สามเนาะ ก็คลิปไม่ได้ยาวยาวนะครับเจ็ดนาทีแปดนาที คลิปนี้เป็นคลิปที่สามแล้วนะครับ คลิปที่สามของการกรอกน้ำปานะ ถวายหลวงพี่พรุ่งนี้เนาะ ก็ได้ไม่เยอะหรอก <coughs> หลวงพี่ท่านมาตักบาตรเช้าก็ถวายท่านเนาะ สามลูก ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวตอนเยอะๆก็นู่นแหละ <coughs> กลางเดือนหน้าเนาะ กลางเดือนหน้านี่เยอะแน่ กลางเดือนหน้านี่เยอะแน่ น่าจะ สองร้อยขวด โดยประมาณเนาะ ก็ ตั้งเป้าไว้ประมาณนั้นก่อน สองร้อยขวด จะสามร้อยก็ไม่เป็นไร ถ้าเราต้มไหวต้มทันเนาะ <coughs> ก็อย่างว่าต้มคนเดียวแล้วมันหม้อมันก็ หม้อต้มก็ได้สัก สิบ เอ่อ สิบลิตร สิบห้าลิตรได้อยู่ หม้อต้มมันเนาะ ความจุของหม้อนะครับ สิบห้าลิตรน่าจะได้อยู่ เพราะเมื่อกี้ต้มเมื่อกี้ สิบลิตร สิบลิตรก็จะไม่ได้เต็มเท่าไหร่ เดี๋ยววันหน้าหาซื้อ เอ่อ ถังสแตนเลส ต้มเสร็จก็ยกเทใส่ถังเลย เอาให้มันระบายความร้อน <coughs> อันนี้เราไม่มีเนาะ เราไม่มีถัง มีหม้อลูกเดียว นอกนั้นก็เป็นหม้อเล็กๆเล็กๆ <coughs> เราจะเอา ถ้ามีหม้อใหญ่ก็ดีหน่อย เป็นเหมือนถังมันถังก๋วยเตี๋ยวนะ ถังต้มก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวหรือต้มกาแฟ อย่างนั้นน่าเจ๋วเลย ต้มเสร็จก็เทใส่ไว้ ดูว่าต้มเมื่อกี้ต้มตอนหัวค่ำเนี่ย สิบลิตร ดูที่จะได้กี่ขวด ลิตรละสามขวดอะ สิบลิตรก็สามสิบขวดนะประมาณเนาะ โดยประมาณ โดยประมาณสิบลิตรก็สามสิบขวด โดยประมาณเนาะ เดี๋ยวกรอกเสร็จนะ ก็รู้ว่าเท่าไหร่ ใครที่เห็นคลิปนี้วันหน้าจะร่วม จะร่วมด้วยก็เชิญนะครับ จะร่วมถ้าเห็นคลิปนี้จะร่วมด้วยก็เชิญนะครับ โมทนาสาธุล่วงหน้าเลยเนาะ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากก็จะ ทำสิ่งที่ตัวเองต้องการเนาะ ก็เชิญชวน เพื่อนๆร่วมกันเนาะ ร่วมกันทำ คนละเล็กคนละน้อยเนาะ สะสมบุญไว้ <coughs> สะสมบุญไว้ ก็จะเชิญชวนพวกเพื่อนเพื่อนๆ คนละเล็กคนละน้อยร่วมกันร่วมกันทำเนาะ การสร้างบุญสร้างกุศล ไม่บังคับว่าคนนั้นต้องเท่าไหร่คนนี้ต้องเท่าไหร่ เอาแต่ว่า <coughs> ความสะดวกของตัวเองเป็นหลักเนาะ ก็จะขอเป็นสะพานบุญกับเพื่อนๆกันกัลยาณมิตร ทุกท่านเนาะ ถ้าว่า เห็นคลิปนี้แล้วชมคลิปนี้แล้ว ถูกใจหรือว่าศีลเสมอกันหรือว่า <coughs> เอ่อ การปฏิบัติชอบไปในทางทางเดียวกันก็ สนใจอยาก เป็นส่วนหนึ่งก็ร่วมบุญก็ติดต่อมาได้นะครับ <coughs> ติดต่อ inbox มาทาง Facebook ก็ได้เนาะ เพราะว่าผมต้องเอาลงใน Facebook ก็ได้ ลง Facebook อยู่แล้ว แล้วก็ไม่งั้นก็ ติดต่อทิ้ง ทิ้งข้อความไว้ใต้คลิปใน YouTube ก็ได้เนาะ YouTube ก็ <coughs> ชื่อช่อง นาคาห้าเก้านะครับ ช่อง YouTube นะครับ นาคาห้าเก้าเนาะ YouTube ชื่อช่องนาคาห้าเก้านะครับ เข้าไปติดตามดูได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมีแต่นี้แหละ ก็เป็นงานเป็นกะเป็น ทางสาย สายบุญนี่แหละครับ ไม่มีอะไรที่เป็น เอ่ แนวอื่นเนาะจะมาในแนวนี้ทั้งหมดล้างห้องน้ำวัดมั่งทำนู่นนี่นั่นเนาะ เกี่ยวกับงานบุญนะครับ เสร็จแล้วเหลือแค่นี้ เหลือนี่ก็ไม่น่าจะถึงขวดเนาะ ไม่น่าจะถึงขวดที่เหลือเนี่ย เพราะมันเหลืออยู่เท่าไหร่ไม่ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบซีซี ได้เจ็ดสิบ สิบห้า ยี่สิบ ได้ยี่สิบห้าได้ยี่สิบเจ็ดขวดเนาะ ได้ยี่สิบเจ็ดขวด อันนี้ก็ไม่น่าจะเต็มขวดนะครับเนี่ยลองที่เต็มหรือเปล่า ถ้าไม่เต็มก็ไม่นับไม่นับหนึ่งขวดนะครับไม่เต็มจริงด้วย ไม่เต็มจริงๆด้วยครับก็ขอไม่นับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งขวด เพราะไม่เต็ม ไม่เต็มว้าวอะไรขึ้นมาเนี่ย ข้อความเต็ม ข้อความของเอ่อ โทรศัพท์เต็มเนาะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ